พระอริยบุคคลระดับอรหันต์ก็เรียกว่าอเสขะ คือเป็นผู้ที่ไม่ต้องศึกษาอีกต่อไปแล้ว เพราะว่า ท่านจบกิจก็เรียกว่ากตังกนิยังคือกิจที่ท่านควรทำนั้นทำเสร็จแล้ว และไม่มีกิจในลักษณะใกล้เคียงกันหรือกิจกิจในลักษณะอย่างอื่น ที่เกี่ยวกับการปฏิบัติส่วนตนเองนะฮะ ไม่ใช่ที่เกี่ยวกับส่วนที่ทำประโยชน์เกื้อกูลแก่สังคม เพราะการทำประโยชน์เกื้อกูลแก่สังคมนั้นท่านจะต้องทำอยู่ตลอดไป อเสขธรรมนั้นท่านบอกว่าได้แก่สัมมัตตะสิบประการ สัมมัตตะคืออะไร คือธรรมะเป็นส่วนเหตุที่แปดข้อเป็นส่วนผลอยู่สองข้อ ผลส่วนเหตุก็คืออริยมรรคมีองค์แปดประการ ประการแรกก็คือสัมมาทิฏฐิปัญญาเห็นชอบ เป็นปัญญาเห็นชอบพูดอยู่สองระดับ ระดับหนึ่งเป็นปัญญาเห็นชอบระดับโลกิยะคือแก่สาธุชนทั่วไป เป็นปัญญาเห็นชอบในกฎของกรรม คือการที่สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตนจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรม มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ใครทำกรรมอันใดไว้จะดีหรือชั่วก็ตามจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น ว่าเรื่องกฎของกรรมก็ จะต้องเห็นชอบทั้งสามช่วงของการกระทำในเรื่องเดียวกันนะฮะแต่ว่ามันมีอยู่สามช่วง คือเจตนาเป็นเหตุให้กระทำแล้วก็พูดออกไป แล้วก็เกิดผล เป็นดีหรือไม่ดีตามสมควรแก่เจตนาที่บุคคลทำและพูดออกไป แล้วคนทำคนพูดนั่นเองเป็นเจ้าของผลเหล่านั้น เรียกว่ากรรม สกตาศรัทธา คือเชื่อการที่สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน ดังนั้น หลักการสำคัญพื้นฐานเบื้องต้นของความเป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องเชื่อเรื่องกรรม เรื่องสังสารวัฏซึ่งเป็นความรู้ระดับญาณของพระพุทธเจ้า เพราะเรื่องกรรมยังมีอยู่ทั้งสองระดับนะฮะระดับที่เป็นศรัทธา ระดับที่เป็นสัมมาทิฏฐิ แต่ระดับที่เป็นสัมมาทิฏฐิก็แสดงว่า มีปัญญาแก่กล้ามากยิ่งขึ้นนะฮะสามารถตัดสินวินิจฉัย โดยอาศัยความเชื่อด้วยโดยอาศัยความรู้ด้วยเนี่ยฮะมาผสมกัน แล้วก็วิปัสสนาสัมมาทิฏฐิ คือปัญญาเห็นชอบในกฎของความจริงแห่งสังขารทั้งหลาย ก็พูดง่ายๆว่าชีวิตของคนเราแต่ละคนเนี่ย หรือว่าสัตว์และสังขารทั้งหลายเราอื่นก็เหมือนกัน ตกอยู่ในกฎของพระไตรลักษณ์ คือไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ไม่เที่ยงก็เพราะว่า มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เป็นการตั้งอยู่เพียงชั่วขณะ มีการแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไม่คงที่ แล้วก็ตรงกันข้ามกับความเชื่อในเรื่องเที่ยง เรื่องตัวตนแต่ละถาวรเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่แปรผันที่ สิงสถิตอยู่ในที่ใดที่หนึ่งนะฮะตามความเชื่อถือของ ศาสนาส่วนใหญ่เป็นประเภทเทวนิยมเนี่ยก็จะเชื่ออย่างนั้น แล้วก็ เป็นทุกข์ก็เพราะว่า มันเกิดขึ้นมาจากเหตุปัจจัย คงอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้เพราะมีอาการเลื่อนไหลเป็นนิรันดร์ คือเลื่อนไหลไปเรื่อยๆ แล้วก็ มีการแผดเผาก่อให้เกิดความเร่าร้อนจากปัจจัยทั้งภายในและภายนอกบ้าง หรือบางทีก็ทั้งสองอย่างบางทีก็อย่างใดอย่างหนึ่ง นั่นก็ชื่อว่าเป็นทุกข์ แล้วก็เป็นอนัตตาก็คือไม่ใช่ตัวใช่ตนเพราะว่า หนึ่งเราไม่สามารถบังคับบัญชาให้เป็นไปตามที่เราต้องการได้ สองตรงกันข้ามกับอัตตา ตัวตนตามที่เขาเชื่อถือนะฮะไม่ใช่มีจริงแต่ว่าตามที่เขาอธิบาย เขาเชื่อถือกันอย่างนั้น แต่ไม่มีตัวตนในลักษณะอย่างนั้น แล้วก็ พอย่อยออกไปแล้วนี่มันก็กลายเป็นของศูนย์ คือไม่เป็นเราไม่เป็นของเราไม่เป็นตัวตนของเราอะไรไม่มีอะไรเลย นะพอย่อยเป็นอนูเป็นปรมาณูหายไปเลย ไม่มีอะไรเหลืออยู่ แล้วก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของอะไรอย่างจริงๆ เพราะแนววิปัสสนานี่เราจะเห็นว่าแม้แต่การสอนให้พิจารณาว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งหลายทั้งปวงไปเนี่ย ก็เป็นลักษณะของวิปัสสนา คือเห็นแจ้งชัดในขณะนั้นๆแล้วก็มัคคสมาธิฐิ คือปัญญาเห็นชอบในเหตุหรือในทางดำเนินไป สู่ผล ทางดีหรือไม่ดีก็ตามนะฮะทางสุขทางทุกข์ทางเสื่อมทางเจริญ ทางนรกทางสวรรค์ก็หมายความมารู้จักทาง รู้จักทางไป ส่วนจะดีหรือไม่ดีก็เป็นรายละเอียด แล้วก็พละสมาธิฐิรู้จักผล ปัญญาเห็นชอบในตัวผลซึ่งเกิดขึ้นจากการประพฤติการกระทำของบุคคล เช่น ก็คล้ายๆกับเราอะไรล่ะ เห็นมะม่วงเนี่ย เห็นผลมะม่วงก็รู้ว่ามาจากต้นมะม่วงหรือเห็นต้นมะม่วงว่าต่อไปมันจะมีผลเป็นมะม่วง ก็แสดงว่าสามารถเชื่อมโยงเหตุกับผลได้ แล้วปัญญาเห็นชอบที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือเห็นชอบใน โดยการใช้ปัญญาพินิจพิจารณาก็เรียกว่า ปัจจเวกขณะสมาธิ มันเกิดขึ้นมาจากการใช้ปัญญาพินิจพิจารณาคิดเทียบเคียงไปเรื่อยๆจนเกิดเห็นชอบตามความเป็นจริง เพราะคำสอนเป็นอันมากเนี่ยที่พระพุทธเจ้าสอนในแนวอภิณหะ คือพิจารณาเนืองๆพิจารณาบ่อยๆพิจารณาอยู่สม่ำเสมอเนี่ย เราจะพบมีอยู่เป็นอันมาก ในคัมภีร์พระพุทธศาสนา ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า เรื่องบางเรื่องมันทวนกระแสความรู้สึก ยากต่อการที่จะทำใจให้ยอมรับความจริงได้ ดังนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงสอนให้ เตรียมใจพร้อมที่จะยอมรับความจริงซึ่งบังเกิดขึ้น โดยการคิดบ่อยๆนึกมันบ่อยๆแม้แต่อาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยาแก้ไข้เนี่ยก็เหมือนกัน เรียกว่าตังคณิกะปัจเจเวกขณะ พิจารณาเฉพาะเจาะจงลงไปในขณะนั้นๆในขณะที่บริโภคใช้ใช้สอยที่อยู่ในขณะที่ใช้สอยเครื่องนุ่งห่มในขณะที่บริโภคอาหารในขณะที่รับประทานยาเนี่ย ก็ใช้ปัญญาพินิจพิจารณาไป จน จนถึงก็หลังจากรับประทานอาหารไปแล้ว ตอนเย็นเนี่ยก็นำมาพิจารณาใหม่ ก็เรียกว่าตีตะปัจเจเวกขณะอย่างพระเนี่ยฉันอาหารตอนเช้าแล้ว ตอนเย็นก็กลับมาพิจารณาใหม่อีกรอบหนึ่ง เพื่อเกิดความรู้ความเข้าใจ ทำใจให้ยอมรับถึงความจริงของสิ่งเหล่านั้น แล้วปัจเจเวกขณะนี้ก็จะอยู่ไปเรื่อยๆนะฮะจนถึงเป็นญาณเป็นฌานไปหายไปเลยเป็นเป็นฌานเป็นญาณไป ก็ยังมีปัจเจเวกขณะ เพราะว่าการปัจเจเวกเนี่ยคือพิจารณาบ่อยๆพิจารณาซ้ำๆซากๆพิจารณาแล้วพิจารณาอีก จนจิตใจต้องเกิดเบื่อหน่ายคลายกำหนัดในอารมณ์เหล่านั้น แต่ยังไม่เกิดเบื่อหน่ายคลายกำหนัดก็ยังชื่อว่าไม่ได้รับผลตามที่เราต้องการจริงๆ และสัมมาทิฏฐิประการที่อยู่ในอริยมรรคจริงๆนะที่ว่าเต็มที่จริงๆหมายความสัมมาทิฏฐิที่เต็มยศเนี่ย คือปัญญาเห็นชอบในอริยสัจสี่ตามความเป็นจริง รู้ว่านี่ทุกข์ก็ทุกข์จริงรู้ว่านี่สมุทัยก็สมุทัยจริงรู้ว่านิโรธก็นิโรธจริง รู้ว่ามรรคก็เป็นมรรคจริง แต่ว่าสัมมาทิฏฐิระดับนี้มัน เป็นผลพวง คือหมายความว่าปฏิบัติได้สมบูรณ์แล้วเนี่ยมันเกิดเป็นญาณขึ้นมา คือคล้ายๆกับขีดวงกลมนะเราจะเห็นว่าอริยมรรคเนี่ย ทรงเรียงเป็น ปัญญาศีลสมาธิ เพราะฉะนั้นคล้ายๆกับวงกลมเริ่มต้นที่ปัญญาแล้วก็จบลงที่ปัญญา เมื่อปัญญาสมบูรณ์แล้วการบรรลุมรรคผลก็จะบังเกิดขึ้น เดินไปที่ปัญญาศีลสมาธิปัญญาศีลสมาธิก็หมุนคล้ายๆกับกวนขนมนะ คือจนผนึกเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็เสร็จภารกิจในตรงนั้น ข้อต่อไปก็คือสัมมาสังกัปปะ แปลความดำริชอบ ได้แก่ดำริในการที่จะออกจากกามทั้งหลาย หมายความว่าปัญญาจะต้องพิจารณาสัมมาสังกัปปะนี่เป็นปัญญานะฮะ เหมือนกับสัมมาทิฏฐินี่เขาเป็นปัญญา ก็มีหน้าที่พิจารณาตรวจสอบสิ่งทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือวัตถุกามทั้งหลายเนี่ยรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์อยู่เนี่ยนะ ก็ไม่ไปไหนหรอกวัตถุกามก็มีแค่เนี้ยมีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เนี่ย โดยมองให้เห็นแล้วเกิดเบื่อหน่ายคลายกำหนัด คิดที่จะดึงกายดึงจิตออกจากวัตถุกามเหล่านั้น ที่เราจะเห็นว่าในภาคสนามจริงๆภาคปฏิบัติจริงๆคนเราก็มีอยู่สี่ประเภท ประเภทหนึ่งกายก็ยังไม่ออกใจก็ยังไม่ออก ไม่ออกจากกามนะฮะยังผูกพันหมกมุ่นอยู่ในกาม กายก็คลุกคลีอยู่ในกามจิตก็พัวพันหมกมุ่นอยู่ในกาม ทำนองคล้ายๆท่อนไม้ที่ สดแล้วก็แช่น้ำนะฮะไม้สดแช่น้ำเนี่ย มันเอามาเสียเกิดไฟขึ้นมาไม่ได้หรอกเพราะมันเปียกทั้งยางทั้งน้ำ จิตใจของบุคคลเราก็เป็นเช่นเดียวกันถ้าหากว่ากายใจยังพัวพันหมกมุ่นอยู่ในกามแล้วเนี่ย โอกาสที่จะอิสระจากพันธนาการของกามคุณนี่จะเป็นไปได้ยาก ประการต่อไปก็คือ กายออกแต่ว่าใจไม่ออก หมายความว่ากายนั้นอาจจะมีรูปแบบของ นักบวชของภิกษุสามเณร ของภิกษุณีของสามเณรีอะไรต่างๆ แต่ว่าจิตใจจริงๆแล้วยังไม่ได้ออก ยังพัวพันหมกมุ่นยังครุ่นคิดยัง บ่นเพ้อยังคิดถึงคะนึงหาสิ่งเหล่านั้นอยู่ แล้วก็ ประการต่อไปนั้นก็เรียกว่า ใจออกแต่กายไม่ออก หมายความมันก็อยู่บ้านแบบชาวบ้านทั่วไปนี่แหละ แต่ว่าอยู่ในศีลในธรรม มีการสำรวมระวังในทางกามไม่มีเพศสัมพันธ์ กับเพศตรงกันข้าม อาจจะเป็นสามีภรรยากันแต่ในนามนะฮะอยู่กันเป็นเพื่อน แต่ว่าต่างคนต่างก็ประพฤติพรหมจรรย์ หรือบางทีก็อาจจะคนเดียวประพฤติพรหมจรรย์อย่างเงี้ยเนี่ย นี่ก็เรียกว่าใจออกแต่ว่ากายไม่ได้ออก ประเภทหนึ่งออกทั้งกายทั้งจิตคือต้องเป็นพระอริยบุคคลแล้วถ้าออกทั้งกายทั้งจิตนี่นะ เพราะว่าถ้าเป็นปุถุชนเนี่ย กายอาจจะออกจิตไม่ออก หรือว่าจิตออกกายไม่ออก ต้องเป็นระดับพระอริยบุคคลจึงออกได้ทั้งกายทั้งจิต แต่ว่าตรงโน้นนะนะฮะต้องระดับพระอนาคามีขึ้นไปนะตกลงว่ามีสองประเภทนะถ้าออกทั้งกายทั้งจิตได้ คือพระอนาคามีกับพระอรหันต์ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ยังไม่สมบูรณ์หรอก ข้อต่อไปก็คืออัปปยาปาทสังกัปปะ ดำริในการไม่พยาบาทไม่อาฆาตพยาบาทใคร ไม่ได้คิดเอาเรื่องอดีตมาตอกย้ำเอาเรื่องอนาคตมาคาดหวังเอาเรื่องปัจจุบันมาเน้น เรื่องทั้งหลายก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน ไม่ให้เกิดความปักใจฝังใจที่จะแก้แค้นจะโต้ตอบทำลายล้างกัน หรือความอาฆาตมาตร้าย ความอาฆาตเนี่ยความพยาบาทเนี่ย เราจะเห็นว่าบางทีมันตกตะกอนใจอยู่นาน แล้วก็ไม่สามารถที่จะถ่ายถอนบรรเทาให้ออกไปได้ จนจิตใจเองก็หมกมุ่นครุ่นคิดคุกรุ่นอยู่ด้วยความอาฆาตพยาบาท ความเกลียดแค้นจริงชัง ต้องการโต้ตอบทำลายล้างกัน เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญญาเขาไม่คิดหรอก มันคิดไปมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาไปไปพยาบาทก็ทำอะไร บางทีคนที่เราพยาบาทเขานอนหลับปุ๋ยอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ เรามานอนไม่หลับกระสับกระส่ายเดือดร้อนอึดอัดฮึดฮัดอยู่ แล้วประการต่อไปก็คือ อวิหิงสาสังกัปปะ คือดำริในการไม่เบียดเบียน หมายความว่ามองคนอื่นด้วยความกรุณานะฮะมองคนอื่นด้วยความกรุณา มุ่งดีปรารถนาดีต่อเขา หวังความสุขความเจริญให้เกิดขึ้นแก่เขา ธรรมะทั้งสามประการเนี่ยคิดยาก เพราะแต่ละเรื่องเนี่ยมันเป็นอาการของกิเลสที่แรงๆทั้งนั้น แต่ส่วนใหญ่เราก็จะมี ความดำริในการที่จะพยายามตอบสนองความต้องการของตนในทางกาม มีความคิดในการที่จะโต้ตอบทำลายล้างฝ่ายที่ตรงกันข้ามกับเรา มีความคิดในการที่จะเบียดเบียน <coughs> เพราะสัญชาตญาณของสัตว์โลกนั้นมีการเบียดเบียน ลองสังเกตว่าชอบนิยมชมชอบการเบียดเบียน การทำลายล้างกัน ทั้งสองประการนี้เป็นปัญญาทั้งคู่ หมายความสัมมาทิฏฐิก็เป็นปัญญาสัมมาสังกัปปะก็เป็นปัญญา ประการต่อไปก็คือสัมมาวาจา การเจรจาในทางที่ชอบ โดยพื้นฐานการมองคนของคนที่เรียกว่าเป็นสัมมาวาจาได้สบายเนี่ย หมายความว่าต้องมองเขาด้วยความเป็นมิตร มองเขาด้วยความรู้สึกนึกคิดในทางที่ดี ถ้าหากว่าเรามองเขาเป็นศัตรูแล้วพูดได้ดีไม่ได้ ต้องมองด้วยความเป็นมิตร แล้วก็มีความรักความเมตตาความสงสารความเคารพความนับถือความศรัทธาความภักดีอะไรต่ออะไรต่างๆ ยิ่งมีความรู้สึกดีเท่าไหร่เนี่ย วาจามันจะออกมาเป็นสุจริตได้มากเท่านั้น เพราะว่าการพูดเนี่ยที่จริงเราก็พูดกับคนนะนะส่วนใหญ่เราก็พูดกับคน พูดกับสัตว์สัตว์มันก็พูดอะไรกับเราไม่ได้ ถึงแม้จะมีการพูดกันอยู่ก็ตามแต่เอาก็จริงสัตว์ก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะฮะพูดอะไรไม่ได้ ปัญหาสำคัญว่า ทำยังไงจะเป็นเมตตาวาจา คือวาจาที่ก่อด้วยเมตตาความมุ่งดีปรารถนาดี แต่ว่าในฐานะเป็นคนน่ะสามัญน่ะนะ ความรักก็ได้ความเมตตาก็ได้ความหวังดีก็ได้กรุณาก็ได้ ความศรัทธาก็ได้ความเลื่อมใสก็ได้ความเคารพนับถือก็ได้ ความจงรักภักดีก็ได้ก็แล้วแต่ นะแต่ว่าเนื้อหาสาระก็คือว่ามีความรู้สึกดีต่อคนที่เราพูดด้วย แล้วก็พูดวาจานั้นออกไป โดยอะไรล่ะ โดยงดเว้นจากวจีทุจริตสี่ประการ เป็นที่น่าสังเกตนะฮะคือมันสี่ประการอย่างเงี้ยไม่รู้จะว่ายังไง แต่ว่าทำให้ได้ก็แล้วกัน คือวาจาที่เป็นสุจริตมันมีอยู่สี่ประการนั่นเอง เมตตาวาจานั้นเป็นพื้นฐานเป็นความคิด เป็นท่าทีที่เรามีต่อบุคคลอื่น แต่วาจาที่เปล่งออกมานั้นมันจะมีอยู่สี่ลักษณะสี่ลักษณะเท่านั้น ครั้งแรกก็คือเป็นคำสัตย์คำจริง งดเว้นจากการพูดเท็จนะฮะงดเว้นจากการพูดเท็จระดับ เพราะเป็นระดับศีล ระดับศีลก็พูดระดับงดเว้น งดเว้นจากการพูดเท็จ คือพูดได้คลาดเคลื่อนจากสิ่งที่ตนได้เห็นสิ่งที่ตนได้ยินสิ่งที่ตนได้ ทราบสิ่งที่ตนได้รู้มา ความจริงเป็นยังไงตนสัมผัสมายังไงก็พูดไปอย่างนั้น ก็เรียกว่าไม่อำความไม่เสริมความ อำความก็คือว่า เรื่องใหญ่นะฮะทำให้เล็ก เสริมความก็เรื่องเล็กทำให้ใหญ่ ก็แสดงว่าเป็นการพูดเกินความจริงไปทั้งสองประการ ทีนี้ความจริงนั้นก็จริงตามประสาทสัมผัส คือไม่ใช่ว่าเอาจริงระดับวิจัยอะไรต่ออะไรเราก็ไม่รู้ลึกซึ้งขนาดนั้นนะ แต่หมายหมายความว่าเราสัมผัสมาได้ขนาดไหนเราก็พูดไปจริงไปตามนั้น เป็นการแสดงว่าเรามุ่งดีปรารถนาดีต่อคนที่เราพูดด้วย คือคนฟังก็ได้ประโยชน์จากการฟังสำคัญที่สุดเนี่ย คือธรรมะปฏิบัติเนี่ยเวลาไปเกี่ยวกับคนอื่นแล้วเนี่ยคนก็ได้ประโยชน์ ไม่ว่าเรื่องสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะก็ตามนะฮะ คนอื่นได้ประโยชน์เราก็ได้ประโยชน์ เราได้ปฏิบัติธรรมเราได้ประพฤติธรรมเราได้มีธรรมะ ก็เองได้รับความสุขความสงบความเจริญก้าวหน้าต่างๆตามสมควรแก่ฐานะของเขานะฮะ ที่จริงมันก็ดูกันง่ายนะฮะดูกันง่าย แต่ว่าทำยากกันนั่นเอง ธรรมะปฏิบัติก็ดูง่ายนิดเดียวนะฮะ หมายความว่าเป็นประโยชน์แก่เราเองด้วยเป็นประโยชน์แก่บุคคลอื่นด้วย เราอาจจะไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอัน แต่เราเป็นคุณธรรมอยู่ภายในใจ เป็นคุณภาพของจิตวิญญาณที่ได้สัมผัสธรรมะได้ลึกซึ้ง ทั้งฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี